สนับสนุนโดย Lenovo Banana IT IT Easy for you เรื่อง IT ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ ที่มาของเรื่องนี้มาจากกระทู้เมื่อถึงวันที่ผมโดนแบล็คลิสต์จาก Samsung Brand Shop ซึ่งเป็นกระทู้ของคุณ Rikio CK ครับ เป็นเรื่องที่มีความแปลกและน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ จึงทำให้เกิดคำถามว่าแบบนี้ก็มีเหรอ เรื่องราวมีอยู่ว่าคุณคนนี้ครับ ต้องการซื้อ Samsung Galaxy S7 สีขาว ซึ่งมันมีขายเฉพาะที่ Samsung Brand Shop เท่านั้น เพราะว่าข้างนอกจะมีขายแค่สีดำกับสีทองนะฮะ จึงได้ไปซื้อ Samsung Galaxy S7 สีขาวที่ Samsung Brand Shop แต่มีความพีคอยู่ที่ตอนกำลังทำเรื่องซื้อเครื่องใหม่เนี่ยนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ในศูนย์นำโทรศัพท์มาให้คุณ Rikio CK และเสียงจากปลายสายก็มีการแจ้งบอกว่าไม่สะดวกที่จะขายเครื่องให้ เนื่องจากลูกค้าเป็นคนละเอียดรอบคอบ เรื่องมากกลัวจะเจอปัญหาอีกครับ ให้ผมลองไปดูเครื่องจากช็อป AIS dtac หรือว่า True ก่อนดีกว่า เพราะถ้ายังอยากซื้อเครื่องของทางร้านอีกอาจจะไม่ประกันเครื่อง 7 วันให้ไม่เปลี่ยนเครื่องให้นั่นเอง นั่นก็เพราะว่าคุณ Rikio CK ครับเคยมีคดีกับทาง Samsung เมื่อสมัย Samsung Galaxy S4 โดยปัญหารอบนั้นคือจอเหลืองเครื่องร้อนตามกระทู้นะฮะ ซึ่งทีมงานก็แปะลิงก์เอาไว้ให้ในบทความครับ เพื่อนๆสามารถตามกันไปได้เลยครับ แต่สิ่งที่น่าฉงนมากกว่านั้นครับ ก็คือคำพูดดังต่อไปนี้หลังจากที่บอกว่าไม่สะดวกใจที่จะขายให้ลูกค้า ก็คือการที่บอกว่าเพราะผมเคยทำให้ร้านของเขาเสียชื่อเสียง และทำให้สำนักงานใหญ่มองไม่ดีทำให้ภาพลักษณ์ของร้านเสียหาย เครื่องที่ผมนำไปคืนคราวที่แล้วได้ทำการขายต่อให้ลูกค้าท่านอื่นนำไปใช้ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งทั่วไปแล้วครับ เครื่องที่ลูกค้าเคยแจ้งว่ามีปัญหาเอาไปขายต่อได้ด้วยแหละฮะ ส่วนมากจะเป็นระบบ refurbish มากกว่าก็คือการซ่อมให้ผ่านมาตรฐานและนำไปเป็นเครื่องสำหรับเปลี่ยนเมื่อมีลูกค้าท่านอื่นนำเครื่องมาเคลมแต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณ Rikio CK นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้มือถือ Samsung ตัวจริง พอตามซื้อมาตั้งแต่ Galaxy S4 แล้วนะฮะ แล้วก็มี Samsung Galaxy S6 มาถึง Galaxy S7 สถานการณ์ล่าสุดก็คือทาง Samsung Thailand ที่เป็น CC ในพันทิปครับ ก็ได้รับทราบข้อมูลพร้อมกับให้คุณ Rico CK เนี่ยติดต่อไปทางหลังไมค์เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าเคสนี้คงจะจบไปได้ด้วยดี เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกัน สวัสดีครับ